พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากนกวรรณเลขา พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากนกวรรณเลขา เป็นพระราชธิดา พระองค์ที่ สามสิบหก ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเที่ยง เมื่อวันจันทร์เดือนยี่ ขึ้นหกค่ำ นพศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อย มีพระโสธรเชษฐา และพระโสธรเชษฐภคินีได้แก่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสมรรัตนสิริเชษฐ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเสวตวรราช พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีนาคสวาท พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นราชศักดิ์สโมสร พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิง พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงษาดิศรมหิป พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าแขไขดวง พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าจรูญฤทธิเดช และพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง พระองค์มีศักดิ์เป็นพระญาติของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี โดยพระองค์สืบเชื้อสายมาจากนายจำปา ณ เวียงจันทน์ ซึ่งเป็นพระญาติของเจ้าจอมมารดาสุกในรัชกาลที่หนึ่ง พระราชธิดาของพระเจ้าอินทวงศ์แห่งเวียงจันทน์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากนกวรรณเลขา สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์เดือนแปดแรมหกค่ำปีมะเมีย สัมฤทธิศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด สิริพระชันษา หกสิบ ปี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพระราชทานเพลิงพระศพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากนกวรรณเลขา เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ณ พระเมรุ วัดเทพศิรินทราวาส ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระโกศไม้สิบสอง ประกอบพระเกียรติยศ พระอิสริยยศตามลำดับดังนี้ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้ากนกวรรณเลขา พระเจ้าน้องนางเธอพระองค์เจ้ากนกวรรณเลขา และพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากนกวรรณเลขา